ประวัติแม่จิ๋ม ภนิดา แม่ของแตงโม นิดา อดีตนางเอกและนางแบบที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาทำความรู้จักกับคุณแม่คนสวย แม่จิ๋ม ภนิดา แม่ของนักแสดงสาวแตงโม นิดา บอกเลยว่าแตงโมนั้นได้ทั้งความสวยและความสามารถมาจากคุณแม่ มีดีกรีเป็นถึงนางเอกและนางแบบเลยทีเดียว สำหรับแม่จิ๋มมีชื่อจริงว่าภนิดา ศิริยุทธโยธิน เป็นชาวจังหวัดลพบุรี โดยแม่จิ๋มสมรสกับคุณพ่อโส โสพล พัชรวีระพงษ์เป็นชาวจังหวัดภูเก็ต จนมีลูกสาวตัวน้อยๆชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าแตงโม หรือแตงโมภัทรธิดา ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อในวงการเป็นแตงโม นิดาที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง โดยสาเหตุที่แตงโมขอเปลี่ยนชื่อมาใช้ชื่อท้ายของคุณแม่จิ๋มคือนิดา ก็เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่ และเพื่อให้คนที่เรียกชื่อรวมถึงคุณแม่และตัวเธอเอง จะได้รู้ว่าแตงโมคือลูกสาวของคุณแม่จิ๋มนั่นเอง แม่จิ๋ม ภนิดาเคยเป็นนางเอกของบริษัทราชฟิล์มทีวี แสดงละครโทรทัศน์ยุคขาวดำช่วงกำลังเปลี่ยนระบบออกอากาศจากทีวีขาวดำเป็นสี และยังเป็นนางแบบแถวหน้าแห่งยุคนั้น เคยเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมอิมพาลา หรืออิมพีเรียลอิมพาลา โรงแรมชื่อดังแห่งยุค แม่จิ๋ม ภนิดามีผลงานการถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารสกุลไทย และนิตยสารแฟชั่น เดินแฟชั่นทางทีวี และมีผลงานทางทีวีมาแล้วมากมาย ส่วนผลงานการแสดงก็มีหลายเรื่อง โดยเฉพาะละครโทรทัศน์ยุคขาวดำ เรื่องกนกนครเมื่อปี 2517 สำหรับทางด้านครอบครัว เมื่อแตงโมมีอายุได้3 ขวบ แม่จิ๋มและคุณพ่อโสก็ได้แยกทางกัน โดยแตงโม นิดาได้อยู่ภายใต้ความดูแลของคุณพ่อโสเป็นส่วนใหญ่ ส่วนคุณแม่จิ๋ม ภนิดาได้แต่งงานใหม่กับนักการทูตไทยประจำประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนภายหลังทั้งบ้านจะเปิดใจกัน และกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งในช่วงปี 2560 โดยคุณพ่อคุณแม่และแตงโมก็ได้ถ่ายภาพครอบครัวออกมาดูน่ารักอบอุ่น ซึ่งคุณพ่อโสได้เผยว่าตั้งใจถ่ายภาพครอบครัวนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกสาว แตงโม นิดานั่นเอง